สวัสดีครับ อยู่กับ Beer Camping Tent นะครับ วันนี้ก็ลูกค้ามาอัปเกรด ตอนนี้จริงๆแล้วทำให้ลูกค้าใช้ประมาณ สอง ปี ประมาณ สอง ปีได้แล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูรอบๆก่อน OffRoad แต่งเต็มเลยครับ สไตล์ Aussie นะข้างในก็มีกล่องอลูมิเนียมจาก เอ็ม ทู เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ เอ็ม ทู เอ็ม นะครับ body ตัว เอ่อ canopy ตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบไฟของ Camping Tent นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จตัวพรีเมียมเลยนะครับ ตัวนี้ตัวพรีเมียมเกรด ห้าสิบ แอมป์สำหรับ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ ที พี อี สามพัน วัตต์ แล้วก็ตัวชาร์จรถยนต์นะครับ อันนี้ชาร์จบ้าน อันนี้ชาร์จรถยนต์ อันนี้หน้าจอ เอ่อที่ชาร์จสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ อันนี้หน้าจอ ตัวนี้ผมใช้มาน่าจะเกือบสิบปีแล้วครับ หน้าจอตัวนี้ตอนนี้ เห็นเจ้าใหญ่ๆก็เอาไปใช้เพียบเลยครับ นะฮะอันนี้ก็แบตเตอรี่ สามร้อย แอมป์เก็บไว้ในนี้เลยครับ กันน้ำกันอะไรได้นะครับ นี้เรามา เสริมลูกค้ามาเสริมตัววิ่งไปชาร์จไป สามร้อย แอมป์เพราะว่ามีใช้กับตู้เย็นฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีใช้กับอุปกรณ์พวกปั๊มพวกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ถ้าใครมีเวลาที่จะเอารถมาทิ้งไว้ เราก็สามารถดีไซน์ทำเป็น ชุดแบบนี้ให้ได้สวยงาม นะ สามารถทำได้ครับ บวกราคาเข้าไป เพราะว่า ขึ้นขึ้น งานตามแบบลูกค้านะครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า แปด สอง สี่ เก้า ครับ